ข่าวดีสำหรับญาติธรรม แฟนคลับของรายการ Tarot on TV ของดร.ไมล์สามารถติดต่อขอบูชาเป็นเจ้าของเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จนี้ได้แล้วเมล็ดน้ำตาพระศิวะของแท้จากประเทศอินเดีย อาจารย์ดร.ไมล์ท่านได้นำน้ำตาพระศิวะจากประเทศอินเดีย ไปประกอบพิธีกรรมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดีย และพร้อมนำกลับมาให้กับญาติธรรมแฟนๆรายการได้เช่าบูชากันแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บูชาเพียงเมล็ดละ 99 บาทเท่านั้น ราคานี้รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศแล้ว ของแท้จะต้องมีสติกเกอร์ทองคำ Certification จากดร.ไมล์เท่านั้น สนใจบูชาเป็นเจ้าของเมล็ดน้ำตาพระศิวะ โทร 083 000 0833
एकानन चतुरानन पंचानन राजे।
स्वामी पंचानन राजे।
हंसासन गरुडासन।
हंसासन गरुडासन।
वृषवाहन।
हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
เรากลับเข้าสู่ในชั่วโมงที่ 2 ของ Ad Scene on Tarot TV กันต่อนะครับในเช้าตรู่ของวันใหม่ วันนี้เราก้าวขาเข้าสู่เช้าตรู่วันเสาร์แล้วนะครับเป็นวันเสาร์ที่หลายๆคนนั้นบางท่านบอกผมต้องทำงานวันเสาร์ครับผมไม่ได้หยุดไม่เป็นไรครับท่านที่หยุดก็พักผ่อนให้รางวัลชีวิตกับตนเองพาครอบครัวไปนะครับพักผ่อนหย่อนใจบ้างก็พาครอบครัวไปทำบุญทำกุศลไปวัดวาอาราม นะครับบางท่านเมื่อสักครู่นี้โทรเข้ามาที่สายด่วนของดร.ไมล์บอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของครอบครัว เป็นวันครบรอบ นะครับวันแต่งงาน ทั้งคุณภรรยาทั้งคุณลูกบ้านตื่นเต้น ปีนี้อยู่กันมา10 กว่าปีแล้วนะครับ หลังจากที่ดูรายการของดร.ไมล์แล้วความรักความเข้าใจในครอบครัวเริ่มกลับมา คุณพ่อบ้านเลิก เที่ยวเตร่ กลับบ้านเป็นเวลามากยิ่งขึ้น คุณแม่บ้านเลิกที่จะฉุนเฉียว เวลาพูดจากันยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน เมื่อก่อนนี้คุยกันห้วนๆ พอฟังดร.ไมล์ได้พูด ออกรายการเตือนอยู่บ่อยๆว่าครองสตินะพูดจากันด้วยปิยวาจาเพราะๆไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกครับไม่อยากได้ยินเสียงภรรยาตัวเองพูดเพราะๆกับตนเอง เช่น พูดจาแล้วนะครับมีหางเสียงบ้าง ถึงจะแข็งกระด้างแต่ก็ให้ดูดี ไม่เป็นการข่มขู่คุกคามหรือบีบบังคับ ในด้านของจิตวิทยาในการที่จะสื่อสารกันนั้นทุกคนอยากให้คนที่เรารักพูดจาดีๆกับเรา คุณลูกบ้านนะครับหลายคนบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวนี้พูดจากับผมดีขึ้น ให้กำลังใจผม ผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่ารายการนี้จะทำให้บรรยากาศในครอบครัวนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่คือหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้ซึมซาบจากรายการของกูรูดร.ไมล์ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คืนความรักความสามัคคีกลับมาในครอบครัวของเราและอย่าลืม คืนความรักความสมัครสมานสามัคคีกลับมาในสังคมไทยของเราให้เร็ววันที่สุดเป็นของขวัญปีใหม่ที่คนไทยทั้งประเทศรอคอย 2554 คือปีทองที่เราจะก้าวขาขึ้นสู่ความรักความสมัครสมานสามัคคีรอยยิ้มของคนไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ให้สยามของเราขวานทองเล่มนี้คืนความสงบสุขและสันติสุขนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกแฟนคลับของรายการ As Seen on Tarot TV ยังไม่ได้สมัครเข้าร่วมโครงการ สวดมนต์บำบัดกับดร.ไมล์ทั่วประเทศ เรายังคงจับมือร่วมกับ TCC พร้อมทั้งญาติธรรมทั่วประเทศในการแจกฟรี CD ธรรมะ ทุกหมู่บ้านที่ดูรายการนี้ ทุกตำบลที่ดูรายการนี้ทุกครอบครัวที่ดูรายการนี้สมัครมานะครับ 083 000 0833 ให้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ของท่านที่ชัดเจนสมัครมาร่วมเป็นสมาชิกของชมรมรวมพลังสวดมนต์เพื่อความมั่นคงแห่งชาติโดยกูรูดร.ไมล์ให้เสียงสวดมนต์ดังกระหึ่มทุกพื้นที่นำเสียงสวดมนต์นั้นให้ความร่มเย็นความรักความสมัครสมานสามัคคีกลับมาสู่ประเทศไทยในเร็ววันนี้นะครับเราแจกฟรีซีดีพระคาถาชินบัญชรเป็น VCD ที่มีทั้งภาพและเสียงให้คุณได้สวดกันถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ญาติธรรมรอสายอยู่ที่ 029423319 นมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
โทรติดแล้วนะ
ค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างคุณชุติมนต์ไม่ได้ยินเสียงคุณชุติมนต์หลายสัปดาห์เลย
ก็เมื่อตอนนั้นคุยกับอาจารย์แล้วก็พอดีอาจารย์จะไปต่างประเทศเลยค่ะ
อ๋อใช่ก่อนหน้าจะไปนะ ก็คุณชุติมนต์เป็นไงบ้างช่วงนี้
ค่ะ ก็เรื่อยๆค่ะอาจารย์
มีอะไรแปลกๆใหม่ๆไหมครับไม่เจอกันประมาณ 5 วัน
ก็ ค่ะก็ไม่มีจะปรึกษากับอาจารย์ว่าหนูจะไปทำการค้าขายว่าจะดีไหมคะ
อ๋อยินดีครับคุณชุติมนต์วันเดือนปีเกิดครับ
ว่าจะไปดู วันที่5 เมษายนค่ะ
5 เมษายน
ค่ะ
พ.ศ.อะไรเอ่ย
500ค่ะ
2500นะครับจันทร์ถึงอาทิตย์วันอะไรเอ่ย
ค่ะ วันศุกร์ค่ะอาจารย์
วันศุกร์ เวลาเกิดครับคุณชุติมนต์
ก็หนูไม่ค่อยแน่นอนนะคะเช้ามืดประมาณ6 โมงหรือตี 5ก็ไม่ทราบค่ะ
ได้ถ้าเวลาไม่แน่นอนไม่เป็นไรนะครับตั้งสมาธิดีๆนะนึกถึงคำถามที่คุณต้องการจะถามไว้ในใจนะ
ค่ะ ค่ะ
1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณชุติมนต์อยากจะรู้ว่า จะทำอาชีพเพิ่มเติม อาชีพที่คุณปรารถนาจะทำทำแล้วจะดีหรือไม่อย่างไร ขอคำตอบด้วย ตั้งสมาธิดีๆนะ เอาละครับช่วยผมเลือกไพ่หนึ่งใบ ขวาหรือซ้ายก็ได้นะครับ
ค่ะ จากขวาค่ะขวาไปซ้ายใบที่16ค่ะ
ใบที่16ขวาไปซ้าย
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16คุณชุติมนต์กล่าวว่าจะทำอาชีพนี้เมื่อไหร่เอ่ย จะเริ่มทำอาชีพนี้เมื่อไหร่
ก็ ว่าจะไปดูเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเคยค้าขายมาก่อนนะคะ
ออกไพ่ที่
ทำหนมถั่วทำของโบราณขายอะถั่วแปบหนมต้มหนมเหนียวอะไรอย่างนี้ค่ะอาจารย์
ทำเองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะทำเองค่ะ
แสดงว่ามีภูมิความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านของการทำ
ค่ะหนูขายมา20-30 ปีแล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็ห่างหายไป
ค่ะเพราะว่าขาไม่ดีค่ะอาจารย์
เป็นหน้าไพ่ที่ถือว่าเป็นมงคล นะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณจะขายกลับไปขายสิ่งเหล่านี้อย่าลืมนะฮะขอพรจากองค์นะครับองค์พระแม่ เสื้อคลุมสีแดงนะครับหมายถึงองค์เดวีคือองค์พระแม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นพระแม่อุมาเทวีพระแม่รัศมีมาตาพระแม่ซานโตชินะครับพระแม่สุรสวตีขอองค์พระแม่แล้วจะประทานพรให้ออก10ถ้วยทองถือว่าดีเยี่ยมที่สุดสำหรับการเริ่มต้นใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สัญลักษณ์แพะข้างล่างคือถ้าคุณพร้อมจะเหนื่อยนะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมจะเหนื่อยอีกครั้งหนึ่ง การเงินช่วงนี้ถ้าคุณกลับมาขายจะดีขึ้น
ค่ะ
มั่นคงขึ้น แต่ก่อนจะทำนั้นขอให้จุดธูปขึ้นธูปขอพรบารมีขออธิษฐานจิตกับองค์เดวีองค์พระแม่ทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะประทานพรให้คุณ10ถ้วยเลยถือว่าเป็นไพ่ที่เป็นมงคล
ค่ะ
สอดคล้องกับต้นปีนะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่คุณจะกลับมาได้อาชีพใหม่เป็นอาชีพเก่าที่ ยังคงความขลังให้กับคุณอยู่
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้บูชาองค์พระแม่รัศมีมาตา
นะ โอ้ดีมากเลยขอองค์
ค่ะ แล้วมีองค์พระพิฆเนศค่ะ
พระแม่ ดีมากนะครับก็แสดงความยินดีล่วงหน้าเลยขอให้ขายดีๆนะแล้วก็มี
ค่ะ ก็
ลูกค้าเยอะ
ว่าตอน เที่ยวที่ขายกระทงมานี่50-50เลยค่ะอาจารย์เฉียดฉิวเลยค่ะ
ๆโอ้ค่ะ
เพราะว่าเขามีงานทางด้านหน้าหนูก็ขายทางด้านหลังไงคะ
อ๋อครับ
เขาเจ๊งกันระนาวเลยหนูก็โอเคก็50-50นะคะ
อืม ก็ยังโอเคเนาะใช่ไหม
ค่ะ
อืมดีแล้วนะครับแล้วก็
ก็ยังมีเหลืออยู่บ้างค่ะปีหน้ายังสู้ต่อได้ค่ะ
สู้ต่อ
ถ้าสังขารไม่แย่นะคะ
อืมแต่ตอนนี้ลองเปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนมาทำขนมนะ
ค่ะ
คิดว่าน่าช่วงตั้งแต่ไปปลายธันวาน่าจะดีนะ
เพราะ ปลายธันวาเหรอคะ
ครับประมาณ
นี่ก็หนูจะไปดูที่หนูอยู่แถวแถวโปโลเนี่ยจะไปดูที่แถวหลังสวนนะคะ
อ๋อหลังสวน
จะไปเดินดูเพราะว่าแถวนั้น พอดีก็มีพวกทำงานบริษัทเยอะนะคะอาจารย์ จะเข็นรถไปขายนะคะ
ไว้คุณชุติมนต์ได้สถานที่ที่แน่นอนแล้วเดี๋ยวมาจับไพ่ยิปซีอีกครั้งหนึ่งเพื่อเช็คดูว่าสถานที่ดังกล่าวนั้นเฮงกับคุณไหมถูกโฉลกกับคุณไหมดีไหม
ค่ะหนูจะได้ไม่ต้องเดินขาย
นะ อ่า
ทั่วไปก็คือหนูจะไปจอดขายเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้มันมีพวกพนักงานบริษัทเยอะนะคะ
อ๋อ อ๋อดีฮะ
ค่ะจะยอมเหนื่อยหน่อยนะคะ
แสดง ก็อย่าลืมขอ
เพราะตอนนี้ก็ภาระจะเข้ามาอีกเยอะเลยนะคะ
ดีมากแต่ต้องพร้อมจะเหนื่อย
ก็ลูกสาว
อืม
ค่ะ ก็อาจารย์คะ
ครับผม
ขอรบกวนหน่อยนะคะ
ยินดี
จะดูให้หลานหน่อยนะคะ
ยินดีครับหลานชื่ออะไรเอ่ย
วัชมนค่ะ
ชื่อคุณวัสมนนะเดี๋ยวนะครับ
ค่ะ
คุณวัสมน
ค่ะ
วันเดือนปีเกิดครับของคุณวัสมน
เกิดวันที่7 สิงหาค่ะ
วันที่7 สิงหา
ค่ะ2529ค่ะ
2529วันจันทร์ถึงอาทิตย์วันอะไรเอ่ย
พฤหัสค่ะอาจารย์
พฤหัส เวลาเกิดทราบไหมครับ
10 โมงค่ะ
10 โมงเช้า พฤหัสที่ 7
อยากจะดูการงาน
คุณวัสมนนะฮะตั้งสมาธิจิตให้ดีระลึกถึงคุณวัสมนและคำถามที่อยากจะรู้เรื่องของคุณวัสมนนะ
ค่ะ ค่ะการงานการเงินนะคะ
1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ ระลึกถึงคุณวัสมน อยากรู้เรื่องของการเงินการงานของคุณวัสมนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วยผมเลือกไพ่มา1ใบครับ ขวาหรือซ้ายก็ได้นะครับ1ใบ
ค่ะขวาไปที่24ค่ะอาจารย์
ขวาใบที่24 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24คุณวัสมนถ้า
ค่ะขวาไปซ้าย
นะครับต้องการจะเริ่มงานใหม่ นะครับหรือต้องการจะเปลี่ยนสถานที่ทำงาน เปลี่ยนแปลงสถานภาพการทำงานเป็นโอกาสที่ดี นะครับให้ขจัดความเครียดออกไปช่วงนี้ถ้าเป็นคนคิดมากหรือคิดอะไรมากมายให้ทิ้ง
ค่ะ
อาการคิดมากนั้นแล้วเริ่มต้นใหม่ อย่าหันกลับไปดูอดีตที่แสนขมขื่น
ค่ะ
ให้กำลังใจคุณวัสมนว่าคุณทำได้นะหลานทำได้นะ
ค่ะ ค่ะ
อาให้กำลังใจวัสมนนะเพราะว่าไพ่ The Fool คือไพ่ที่ให้หยอกล้อกับโชคชะตา ไม่จริงจังซีเรียสเกินไป
ค่ะ
นะครับมองชีวิต ให้เป็นสองด้านเหมือนมีเหรียญสองด้าน
ค่ะ
เดี๋ยวมันพลิกมาเดี๋ยวมันพลิกไปชีวิตไม่ได้มีแค่ด้านเศร้าด้านเดียวหรือด้านผิดหวังด้านเดียว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ให้ทำตัวหยอกล้อกับโชคชะตา The Fool คือไม่ให้จมปลักกับอดีตคิดแต่สิ่งที่ผิดหวังคิดแต่อะไรที่อยู่ในวังวนแห่งความเศร้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับเหมาะกับการเริ่มต้นใหม่นะครับตอนนี้เขาทำอาชีพอะไรอยู่เอ่ย
ค่ะ อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
กำลังจะสมัครงานใหม่หรือเปล่าหรือว่า
ค่ะก็สมัครไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เดี๋ยวจะเจอนะครับงานที่ถูกใจช่วงนี้ไม่ต้องไปเครียด นะครับก็มีโครงการและสมัครไปเรื่อยๆนะครับทำใจให้เบิกบานแต่ไพ่เดอะฟูมีอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ถ้าจบปริญญาตรีนะคะ
ก็คือว่าให้ทำบุญเสริมบารมีตัวเองไว้
ค่ะก็หนูคอยเตือนอยู่เรื่อยนะคะก็เนี่ยหนูจะชวนเขาไปทำขนมเนี่ยเพราะว่าเขาเก่ง
ครับ โอ้ดีดี
หนูสอนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
โอ้ถ้าซึมซาบมาตั้งแต่เด็กๆอย่างนี้ยิ่งจะต้องเขามีทักษะและมีความรัก
ช่วยกัน ค่ะก็ทำเร็วก็ยังบอกว่าป้าทำช้า
อ๋อ
จะไปดูที่ขายของกันหลังสวนเนี่ยค่ะอาจารย์
ให้กำลังใจทั้งหลานแล้วก็นะครับคุณวัสมนด้วยนะให้
ค่ะ
เฮงๆนะครับขายแล้วเงินทองไหลมาเทมานะ
ค่ะ ค่ะสมพรปากค่ะอาจารย์ไปอินเดีย
ครับยินดีครับ
ไปที่นู่นหนาวไหมคะอาจารย์
หนาวมากเลยครับเพราะว่า
เหรอคะ
เขาเรียกว่าหนาวแบบ เข้ากระดูกเลยนะมันไม่ได้หนาวแบบเมืองไทย
เหรอคะ
นะครับก็
พอดีหนูส่ง message ไม่เป็นถ้าพวกเขาไม่อยู่หนูก็ส่งไม่เป็นละค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรส่งใจมาก็โอเคแล้วนะ
ค่ะ ถ้าเขาอยู่ก็จะส่ง message ไปค่ะก็เนี่ยฝนก็นำหน้าแล้ว
พ่อฝนนำหน้าแล้ว
ค่ะฝนก็นำหน้าค่ะก็หนูสั่งเครื่อง
ครับ
สวดมนต์มาเนี่ยค่ะ
โอ้กล่องสวดมนต์
สองคนกับฝนคนละเครื่องอะค่ะอาจารย์
โอ้ดีมากเลยนะ
ค่ะเวลาหนูแบบยังไงคะแบบบางทีสติไม่ค่อยนั่นก็หนูก็จะเปิด
สวดทุกวัน เปิดแล้วเราให้กล่อมเราให้หลับไปกับเสียงสวดมนต์ด้วยจะดีมาก
ค่ะ อ๋อพอดีหนูสมาธิค่ะเพราะว่าตั้งแต่หนูขายก่อนขายกระทงนี่หนูไม่ได้สวดมนต์มาเป็น10 วันแล้วนะคะ
โอ้ครับ
คือละทิ้งแบบไม่ค่อยมีเวลาค่ะเพราะเราต้องเร่งทำของอ่ะตอนนี้ขายเสร็จแล้วหนูก็เลยต้องมาเริ่มต้นใหม่อะค่ะอาจารย์
เริ่มต้นใหม่สม่ำเสมอ
ที่หนูก็เปิดเอาไว้ค่ะเทปเนี่ยค่ะเปิดเอาไว้เวลาหนูไม่ได้สวดมนต์เนี่ยหนูจะเปิดเอาไว้